มีคลาสแบบนี้ในญี่ปุ่น นักเรียนทุกคนสามารถรังแกครูได้ สวัสดีคุณครู อย่ามาสายสำหรับการประชุมชั้นเรียนนะคะ ในส่วนของนักเรียนชายนั้นเตะเท้าเลย อิบุกิทนรับความอับอายไม่ได้อีกต่อไป เขาจึงลักพาตัวนักเรียนทั้งหมดในชั้นเรียน จากนี้ไปเธอคือตัวประกันของฉัน ทันทีที่เขาพูดจบทั้งชั้นเรียนก็พากันหัวเราะ เพราะในสายตาของพวกเขาอิบุกิเป็นเพียงผู้ชายที่ยากจนอ่อนแอไฮไม่สนใจแม้แต่จะลุกออกจากชั้นเรียน แต่ประตูล็อกไว้ก่อนนานแล้วไฮเกรดจนจะลงมือต่อย และอิบุกิก็เปลี่ยน สามร้อยหกสิบ องศาและควบคุมนักเรียนทุกคนอย่างง่ายดาย แต่เมื่อเห็นว่าชั้นเรียนยังไม่จริงจังอิบุกิจึงกดดูนาฬิกา พูดจบก็ปลดล็อกประตูบอกกับนักเรียนให้ออกไปที่โถงทางเดินดู ทางเดินทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยเศษหินหรืออิฐ ในเวลานี้นักเรียนที่ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงของอิบุกิอย่างเชื่อฟัง อิบุกิยึดโทรศัพท์ของพวกเขาทั้งหมด พูดเสร็จก็ถามทุกคนว่าลักพาตัวไปทำไม บ้างก็ว่าเพราะไม่เคารพอิบุกิ แถมยังมีคนบอกว่าทะเลาะกันเพราะโดนพาไปโรงพัก แต่พวกเขาทั้งหมดถูกอิบุกิปฏิเสธหมด จากนั้นอิบุกิก็นั่งลงที่โต๊ะว่างและเก้าอี้ในห้องเรียน ซาร่าที่นั่งอยู่ข้างๆเธอดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยนั่งตรงนี้ แต่ครึ่งปีที่แล้วเธอฆ่าตัวตายแล้ว และคนที่ทำให้เธอฆ่าตัวตายคือนักเรียนชั้นนี้ ทันทีที่เขาพูดจบทุกคนก็เงียบไปนาน อิบุกิบอกผู้รู้ความจริงบอกความจริงก่อนแปดโมงไม่อย่างนั้นจะมีคนหนึ่งถูกฆ่าตาย พูดจบก็เดินออกจากห้องเรียน อิบุกิกำลังจะจากไปเมื่อไครินประท้วงอีกครั้ง เขาหยิบเก้าอี้ขึ้นมากระแทกหน้าต่างแต่มันไม่เป็นผล นักเรียนเริ่มร้องไห้อีกแล้ว แต่หน้าต่างนี้ถูกแทนที่ด้วยอิบุกิมาก่อน ดังนั้นจากภายนอกก็จะเหลือแต่ผ้าสีดำ ทันใดนั้นเสียงของอิบุกิก็ดังขึ้น ปรากฏว่าทุกย่างก้าวของนักเรียนถูกเขาจับตามอง อิบุกิบอกพวกเขาว่าอย่าต่อต้านอย่างไร้ประโยชน์ หาคนฆ่าก่อนแปดโมงเป็นสิ่งสำคัญแหละ การระเบิดดึงดูดความสนใจของทุกคน ผู้ปกครองนักเรียนและตำรวจเร่งรุด แต่ทางโรงเรียนกล่าวว่าไม่แจ้งตำรวจ และคนที่แจ้งความกับตำรวจคืออิบุกิ เขายังกดดันตำรวจไม่ให้ก่อความรุนแรงก่อนประกาศเลิกเรียน พูดจบก็เป่าโถส้วมข้างๆ แต่ยังไม่เพียงพออิบุกิยังไลฟ์สดเรื่องทั้งหมดนี้ทางออนไลน์เพื่อเปิดเผยอาชญากรรมของคลาส สิบสอง เอ นี้ต่อหน้าทั่วประเทศญี่ปุ่น นสที่ไม่มีทางเลือกนอกจากเริ่มพูดคุยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเรน่า ตอนนั้นเรน่าว่ายน้ำเก่งมากทำให้ดังในโรงเรียนเลยทีเดียว แต่จู่ๆก็มีข่าวว่าเธอเคยใช้ยากระตุ้น ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของเธอก็ตกต่ำลงเพราะเธอทนไม่ไหวจึงฆ่าตัวตาย คำตอบนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมว่ายน้ำ ถึงแปดโมงแล้วอิบุกิขอให้ซาร่าตอบ การใช้สารกระตุ้นในการแข่งขันระดับชาติ จากการเปิดเผยเหตุการณ์เธอจึงฆ่าตัวตาย แต่คำตอบนี้ไม่ได้รับการอนุมัติจากอิบุกิ เขายังคงถามคำถามต่อไป ซาร่ายังบอกคำตอบในโลกของตัวเองด้วย การฆ่าตัวตายของเรน่าไม่ใช่เพราะเหตุนี้ แชมป์ว่ายน้ำที่ทนทุกข์ทรมานจากความรุนแรงในโรงเรียนและถูกข่าวลือเท็จพังทลาย สุดท้ายทนความกดดันจากความคิดเห็นของประชาชนไม่ได้จึงฆ่าตัวตาย นี่มันเรื่องเศร้าชัดๆ ซาร่าบอกเหตุและผลที่เธอเห็น ขณะนั้นหลังจากที่เรน่าถูกแจ้งความว่าเสพยา ทุกคนก็เริ่มดูหมิ่นเธอ คนที่เคยเป็นแฟนก็ด่าเธอด้วย ทันทีที่เรน่าเข้ามาในห้องเรียน เธอก็ได้ยินคำพูดที่รุนแรง บางคนบอกว่าเธอมีชีวิตส่วนตัวที่วุ่นวาย มีแต่คนบอกว่าเธอกลืนเงินสปอนเซอร์คนเดียว ถ้อยคำส่อเสียดที่พูดลวกๆราวกับความจริงนั้นแข็งเหมือนตะปู แต่พอมาถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครสนใจความจริงของเรื่องแล้ว สุดท้ายก็บอกว่าใครอยู่ใกล้เรน่าทั้งชั้นจะแยกคนนั้นออกด้วยเหตุนี้เองซาร่าที่เก็บตัวจึงไม่กล้าพูดจุดยืนของเธอและค่อยๆห่างเหินจากเรน่าและเรน่าก็เพราะไม่อยากให้ซาร่าเดือดร้อนเธอจึงเขียนจดหมายบอกเลิกราแล้วฆ่าตัวตายคำตอบของซาร่าทำให้ทั้งชั้นเอะอะกันหมดคนที่โกงเพื่อชนะสมควรโดนดูหมิ่นถุยน้ำลายเมื่อได้ยินเช่นนี้ซาร่าก็ทนไม่ไหวแล้วคุณล้อเล่นอะไรกันเนี่ยเรน่าเป็นคนซื่อสัตย์เสมอมาเธอไม่ได้เสพยาอะไรเลยเห็นได้ชัดว่าพวกคุณผลักเธอจนสุดขอบตอนนี้เขาตายแล้วพวกคุณยังคงพูดไม่ดีเกี่ยวกับเธออีกไม่น่าให้อภัยจริงๆเพื่อนที่ดูแลเธอไม่ทันตรงกันข้ามยังทิ้งเธอเมื่อต้องการการปลอบใจมากที่สุด ซาร่ามองดูจดหมายในมือก็นึกออกว่าตอนนั้นเรน่าเจ็บปวดแค่ไหน เธอยอมรับว่าเธอเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้แต่อิบุกิก็ปฏิเสธคำตอบนี้หลังจากฟังแล้วขอโทษครับตอบผิดมันเป็นความผิดของฉันมันเป็นความผิดของฉัน มันไม่ได้เป็นความผิดของคุณหากเป็นอย่างนั้นก็ต้องมีคนตายฉันควรเลือกใครดีนะพูดจบก็มีคนรีบพุ่งขึ้นพวกเขาทั้งหมดพุ่งไปข้างหน้าทันทีที่อิบุกิถูกปราบเขากดนาฬิการะเบิดอีกอันก็ดับนักเรียนทุกคนกลัวชิบหายในเวลานี้ตำรวจด้านนอกก็เริ่มทยอยล้อมห้องเรียนแต่ถูกค้นพบโดยอิบุกิทันทีเพื่อที่จะขู่พวกเขาทั้งหมดเขาใช้มีดแทงนักเรียนข้างตัวเขาเขาฆ่าเด็กนักเรียนจริงๆแล้วแจ้งตำรวจว่าไม่ล่าถอยทุกคนจะตายด้วยกันหมดเลย นายอำเภอสั่งให้ทุกคนถอยกลับทันทีและนักเรียนก็ตกตะลึงด้วยกันแล้วอิบุกิก็แจ้งชาวเน็ตว่าถ้าอยากดูคลิปต่ออีกต้องเติมเงินอีก หนึ่งพัน เยนชาวเน็ตสงสัยกันเยอะเลยแข่งกันเติมเงินดูเหมือนการพิพากษาอันชอบธรรมนี้ยังไม่จบเลยเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นอิบุกิบอกให้นักเรียนอภิปรายสาเหตุการเสียชีวิตของเรนาต่อแต่จากการสืบสวนอิบุกิพบว่าคดียาเสพติดไม่มีหลักฐานแต่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เปิดเผยตัวของชาวเน็ตคนนี้มักจะโพสต์สถานะด่าว่าดูถูกเรน่าและมีคนโพสต์วิดีโออีกในวิดีโอสามารถมองเห็นเรน่ากำลังดื่มอะไรบางอย่างแต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอกำลังใช้ยากระตุ้นอยู่เลย และวิดีโอนี้ก็กลายเป็นจุดประกายที่ทำให้เรน่าฆ่าตัวตาย อิบุกิสอบสวนและพบว่าคนที่อัปโหลดวิดีโออยู่ในชั้นเรียนนี้ ยังเหมือนเดิมครับแปดโมงตรวจคำตอบมาเต้นรำด้วยกันเหอะอิบุกิเพิ่งเดินจากไปเมื่อนักเรียนเริ่มสงสัยกันบางคนว่าใครบางคนว่าซากุระบางคนก็ว่าซาร่าเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปพวกเขาไม่ยอมแพ้ทุกวิถีทางแต่ทรมานมานานยังไม่มีใครยอมรับเลยถึงแปดโมงเร็วมากแล้วมีใครอยากจะสารภาพไหมไม่มีใครกล้ายืนขึ้นวันนี้อิบุกิเริ่มเลือกเก็บเหยื่อทันใดนั้นมือถือของอิบุกิก็ดังขึ้นนักศึกษามุ่งเป้าไปที่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะรีบเร่งมา รีบไปขโมยนาฬิกาขโมยนาฬิกาได้เมื่อพวกเขาคิดว่าพวกเขาประสบความสำเร็จแล้วดูเหมือนของปลอมที่ขโมยมาของจริงถูกอิบุกิสวมไว้ใต้ฝ่าเท้าแล้วเมื่อเห็นว่านักศึกษาไม่เชื่อฟังเขาก็หยิบระเบิดออกมาขู่ให้เข้าแถว กว่าฆาตกรตัวจริงจะปรากฏตัวไม่ต้องสงสัยเลยใครเป็นคนแรกที่ต้องตายเมื่ออิบุกิกำลังจะกดนาฬิกาซาร่าก็ยืนขึ้นฉันเป็นคนทำเธอยอมรับว่าเธอเป็นคนถ่ายวิดีโอแต่อิบุกิก็ไม่โง่เหมือนกันเขาขอให้ซาร่าป้อนรหัสผ่านฟอรัมซาร่าไม่รู้แน่นอนเมื่อถึงจุดนี้ซากุระก็ยืนขึ้นทำไมแกต้องโกหกแบบนั้นเสียสละตัวเองเพื่อช่วยทุกคนเหรอมันตลกจริงๆเว้ยซากุระที่บอกว่ารหัสผ่านถูกต้องก็ยอมรับว่าวิดีโอนั้นอัปโหลดโดยเธอว่าทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อครึ่งปีที่แล้วปรากฏว่าซากุระกับเรนาเคยเป็นเพื่อนสนิทกันหลังเลิกเรียนทุกวันเรากลับบ้านด้วยกันแต่เธอเข้าหาเรน่าอย่างตั้งใจตามแรงบันดาลใจของเรน่าอัปโหลดรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับเธอในบัญชีส่วนตัว จากที่นั่นจงสนองความหยิ่งผยองของตัวเองหลังจากที่เรน่ารู้เธอก็ค่อยๆออกห่างจากเธอ จนกระทั่งซาร่าปรากฏตัวเรน่าก็รู้สึกเหมือนมีเพื่อนอีกที สองคนติดกันเหมือนตูดกับขี้แต่ซากุระเกลียดทั้งสองคนมากเธอจึงเริ่มตามเรน่า ฉีกชุดว่ายน้ำของเธอแถมยังพังหน้าต่างของเธอในที่สุดทั้งสองก็นัดเจอและถึงขนาดใช้ความตายมาบังคับกันอย่าเป็นแบบนั้นอีกงั้นแกก็ไปตายซะถ้าแกตายฉันจะไม่ทำอีกแล้วไปตายซะจึงมีการทำลายล้างอยู่ข้างหลังฟังแล้วซาร่ารู้สึกเข้าใจไม่ได้ถ้าแกไม่มีความสุขก็หาฉันระบายไม่ได้หรือ บอกฉันว่าอย่าเข้าใกล้เขาอีกก็ได้นี่ฉันบอกแล้วแกจะอยู่ห่างจากเธอจริงๆเหรอแน่นอนแกจะหลอกใครเนี่ยฉันบอกความจริงฉันจะอยู่ห่างจากเธออิบุกิก็มีเจตนาดีเหมือนกันผมคือคุณครูของเธอผมมีหน้าที่ต้องนำทางเธอไปในทางที่ถูกต้องครูบ้าหรือเปล่าฉันไม่เคยเห็นครูทำอะไรมาก่อนเลยเธอฟังผมให้ดีเรน่าไม่เคยเกลียดเธอเธอบอกว่าเป็นเพราะเธอทำตัวไม่ถูกไม่ดีพอไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ห่างจากเธอเธอเสียใจที่ไม่ได้บอกคุณอย่างชัดเจนเธออยากได้เพื่อนแบบคุณแหละซากุระสำนึกผิดแล้วแต่คดีนี้ยังไม่จบเลยถ้าสามารถหาเหตุผลที่เรน่าฆ่าตัวตายได้งั้นก็ปล่อยเราไปกันเถอะยังไม่จบหรอกคนถ่ายวิดีโอนั้นเป็นอีกคนเหรอไง ในที่สุดไคก็ไปที่ห้องทำงานของอิบุกิเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเพื่อนร่วมชั้นที่เสียชีวิตของเขา อิบุกิยิ้มอย่างเหยียดหยามและยื่นมือหนึ่งออกไปฝ่ายตำรวจก็เรียกอิบุกิเพื่อเจรจาเงื่อนไขเรื่องราวยังดำเนินต่อไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย